อยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจ ครบจบทุกความมันในที่เดียว สามารถแอดไลน์ได้ที่ แอท ที ไอ จี สองสี่ อย่าลืม แอท ที ไอ จี สองสี่
เจมี่ วาร์ดี้กองหน้าคนสำคัญของเลสเตอร์ซิตี้ หลังจากที่วาร์ดี้เจ็บไปนาน ก่อนที่จะหายเจ็บกลับมาลงสนามให้กับทีมได้ในเกมเจอกับนอริชซิตี้ และเจ้าตัวเหมาคนเดียวสองประตูพาทีมเอาชนะมาได้ในที่สุด แสดงเห็นถึงความสำคัญที่เขามีต่อทีม และทำไมเขาถึงเป็นตัวหลักของทีมมาอย่างยาวนาน ทำไมทุกคนรักเขา วันนี้เราจะไปเจาะลึกกัน หนึ่ง เป็นกองหน้าตัวเป้าที่ครบเครื่อง ถือเป็นกองหน้าในสไตล์ที่ทุกทีมต้องการตัวเป็นอย่างมาก เนื่องจากเป็นนักเตะที่มีความเร็ว เก็บบอลได้ดี ไปกับบอลได้ บวกกับจังหวะจบสกอร์ที่เฉียบคม ถือเป็นกองหน้าในรูปแบบที่ทีมใหญ่ๆทั่วยุโรปต้องการตัวเพื่อช่วยให้ทีมประสบความสำเร็จอยู่ไม่น้อย สอง ความรักที่เจ้าตัวมีให้กับสโมสร ปฏิเสธไม่ได้ว่านี่เป็นหนึ่งในสิ่งที่แฟนๆหลงรักกองหน้ารายนี้ คือการที่เจ้าตัวนั้นทั้งตอนที่ฟอร์มพุ่งเอามากๆ หรือช่วงที่ทีมบาดเจ็บ เจ้าตัวไม่เคยคิดจะตัดสินใจอำลาทีมเลย แม้มีทีมดังทั่วยุโรปติดต่อเข้ามา ก็ไม่เคยมีข่าวว่าเจ้าตัวไปตอบรับ หรือรับฟังข้อเสนอจากทีมไหน ถือว่าให้เกียรติและเคารพสโมสรต้นสังกัดเป็นอย่างมาก สาม เป็นรุ่นพี่และเป็นที่พึ่งให้กับรุ่นน้องในทีม ไม่ว่าจะเป็นทั้งในเรื่องในและนอกสนาม นักเตะที่ถือว่าเป็นพี่ใหญ่ที่สุดของทีมอย่างเจมี่ วาร์ดี้ก็เป็นที่พึ่งให้น้องๆได้เสมอ พูดถึงเรื่องในสนาม การที่มีพี่ใหญ่คอยกระตุ้นหรือห้ามปราม แสดงให้เห็นความทุ่มเทที่มีให้สโมสรอย่างแท้จริง ทำให้ตัวเขาเป็นที่รักทั้งกับแฟนบอลและนักเตะในทีม สี่ ความกระหายและ passion ที่เต็มเปี่ยม แน่นอนว่าในเรื่องของความทุ่มเทเพื่อสโมสร กองหน้ารายนี้ก็ถือว่าไม่น้อยกว่านักเตะคนอื่น แม้ในพักหลังเรื่องของอายุที่มากขึ้น และอาการบาดเจ็บที่ตามมารบกวน แต่สิ่งที่เจ้าตัวแสดงเห็นที่ทุกครั้งลงสนามก็คือความกระหายที่จะทำประตูเพื่อทีม และเพื่อผลการแข่งขันที่ดีที่สุดให้สโมสร ความทุ่มเทที่วิ่งไล่กดดันจนลืมอายุเลยทีเดียว เป็นอย่างไรบ้างครับ เพื่อนๆคิดเห็นอย่างไรกับกองหน้าของเลสเตอร์อย่างเจมี่ วาร์ดี้ ไม่ว่าใครจะลงสนามก็ไม่สามารถทดแทนเขาได้เลยจริงๆ เลสเตอร์ซิตี้ออกแถลงการณ์เรื่องที่นอมปลิตเมนดี้กองกลางตัวเก่งของทีม หลังโพสต์โซเชียลมีเดีย สนับสนุนอีดิซ่ากานาเก กองกลางของปารีสแซงต์แชร์แมง ที่ปฏิเสธลงเล่นให้กับต้นสังกัด แข่งแพ้แชร์ก่อให้เกิดความขัดแย้งในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา หลังจากที่ปฏิเสธลงเล่นให้กับสโมสรที่ต้องสวมสัญลักษณ์สีรุ้งเพื่อสนับสนุนสิทธิ แอล จี บี ที คิว ซึ่งทางเมนดี้โพสต์รูปภาพของผู้ร่วมชาติพร้อมข้อความ ซึ่งแปลว่าหัวใจของฉันอยู่กับนาย อย่างไรก็ตาม โพสต์ของแข้งเลสเตอร์ถูกลบออกอย่างรวดเร็ว และก็ไม่พลาดที่จะถูกคนพบเห็น ซึ่งทางต้นสังกัดก็ออกมาแถลงถึงสิ่งที่เกิดขึ้นนี้ สโมสรได้พูดคุยกับเมนดี้และหารือเกี่ยวกับการตีความหมายที่เป็นไปได้ของโพสต์ซึ่งถูกลบไปแล้ว มันไม่ใช่ความตั้งใจของเขาที่จะทำให้เกิดความเข้าใจผิดหรือแบ่งปันมุมมองที่ขัดแย้งกับความมุ่งมั่นที่มีมาอย่างยาวนานของสโมสรเพื่อความเท่าเทียมกันและเป็นหนึ่ง เลสเตอร์ซิตี้ฟุตบอลคลับยืนหยัดอย่างมั่นคงกับ แอล จี บี ที คิว และภูมิใจกับการทำงานในช่วงหลายปีที่ผ่านมา โดยมีเป้าหมายช่วยสร้างสภาพแวดล้อมที่ปลอดภัยและครอบคลุมและให้ความรู้กับคนของเราเกี่ยวกับการให้ความสำคัญของการเป็นพันธมิตร การทำงานอย่างใกล้ชิดกับกลุ่มแฟนบอลฟ็อกไพรและผู้ที่มีส่วนได้เสียอื่นๆ ในเกมและทั่วทั้งชุมชนของเรา มีความก้าวหน้าอย่างมากในการทำให้เลสเตอร์ซิตี้เป็นสโมสรฟุตบอลสำหรับทุกคน ความมุ่งมั่นของเราในการบรรลุเป้าหมายดังกล่าว ผ่านการศึกษา ดำเนินงาน และความเป็นพันธมิตรอย่างต่อเนื่อง ยังคงแข็งแกร่งเช่นที่ผ่านมา ยูริเตเลมอง เผยตั้งใจเปิดบอลก่อนกลายเป็นประตูสุดสวย จนได้รับเสียงโหวตจากแฟนบอลให้รับรางวัลประตูยอดเยี่ยมประจำฤดูกาลนี้ ดาวเตะเบลเยียมจัดการยิงไกลแบบโค้งๆแบบเหนือชั้น ผ่านมือดาวิด เดเคอา ในด่านจอมหนึบของแมนยูไนเต็ดในเกมที่เลสเตอร์เปิดบ้านเอาชนะปีศาจแดง สี่สอง ในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษเมื่อตุลาคมปีที่แล้ว ก่อนประตูดังกล่าวจะได้รับการโหวตจากแฟนบอลให้เป็นประตูสวยที่สุดประจำซีซั่นนี้